แจ้งข่าวดีเกษตรกรนะคะ ธกสแจ้งตารางการโอนเงินแล้วนะคะสำหรับเงินประกันรายได้เกษตรกรนะคะ ใครเป็นเกษตรกรมาฟังคลิปนี้ด่วนเลยนะคะ และสำหรับเงินไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองจะได้วันไหนมาฟังกันเลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะมีผู้ไม่หวังดีนะคะนำรูปภาพนะคะของแม่บุ๋มเนี่ยไปสร้างเพจนะคะ ก็จะมีนี่เลยนะคะสองเพจนะคะ ซึ่งไม่ใช่ตัวตนของแม่บุ๋มนะคะ ถ้าเกิดว่าใครโดนหลอกก็อย่าหลงเชื่อนะคะ ฝากกด report นะคะ กดรายงานเพจไปด้วยนะคะ จะได้ไม่มีใครตกเป็นเหยื่อนะคะสวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเงินประกันรายได้นะคะ ที่พ่อแม่พี่น้องนะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ธกส.ได้ประกาศตารางการโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สอง งวดที่สี่นะคะ การยางแห่งประเทศไทยหรือกยทนะคะ ก็ได้ส่งข้อมูลเกษตรกรชาวสวนยางให้กับธกสนะคะ เพื่อการโอนเงินส่วนต่างประกันรายได้โดยธนาคารนะคะ จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกร ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นะคะ ก็มีสาขาใดบ้างเรามาดูกันนะคะ สาขาขุนหาญ หกร้อยห้าสิบแปด ราย สาขาภูสิงห์ สองร้อยสี่สิบสี่ ราย สาขาถนนพระวิหาร หนึ่งร้อยห้า ราย สาขาน้ำเกลี้ยง ห้าสิบเก้า ราย สาขาไพรบึง ห้าสิบ ราย สาขากันทรลักษ์ สี่สิบแปด ราย สาขาศรีรัตนะ สี่สิบสี่ ราย สาขาศรีสะเกษ สี่สิบ ราย สาขาขุขันธ์ สามสิบเก้า ราย สาขาเบญจลักษ์ สามสิบเอ็ด ราย สาขาปรางกู่ ยี่สิบสอง ราย สาขากันทรารม สิบแปด ราย สาขาโนนคูน สิบแปด ราย สาขาอุทุมพรพิสัย สิบสอง ราย สาขาพายุ สิบสอง ราย สาขาวังหิน เจ็ด ราย สาขาโพธิสุวรรณ หก ราย สาขาห้วยทับทัน สี่ ราย สาขาราศีสไล สาม ราย สาขายางชุมน้อย สอง รายนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับชาวเกษตรกรสวนยางนะคะ ที่จะได้รับเงินประกันรายได้ส่วนต่างสวนยางนะคะ ระยะที่สองงวดที่สี่นะคะ ก็ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ และแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในส่วนของเงินเยียวยานะคะของภาครัฐที่จ่ายให้กับประชาชนนะคะ คนละ เจ็ดพัน บาท หรือเราชนะ เจ็ดพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะทางธกสนะคะฝากประชาสัมพันธ์นะคะว่าทางธกสนะคะได้เปิดการรับลงทะเบียนนะคะ ให้กับผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนนะคะ เข้าระบบเข้าถึงเข้าไม่ถึงระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ ให้ไปลงทะเบียนได้ที่ธกสทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ แทนการ ลดการแออัดนะคะ โดยการลดการเดินทางไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงไทย ธกสออมสินนะคะ สามธนาคารของภาครัฐนะคะ ได้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ ลดการแออัดนะคะ